เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับวันนี้ผมได้น้องเดซี่นะครับมาจากเปิดตู้ Pick Up เนาะที่ตั๋วฟรีที่เขาแจกนะฮะนี่ นะครับที่เราเลือกไว้ได้เดซี่ขึ้นมาแต่ผมเอาเดซี่ออกดีกว่าทากะผมว่าออกดีกว่า ผมว่าผมไปเอาตัวที่มัน มีประโยชน์กับจิตใจดีกว่านะอย่างเช่นเอสปาด้าเนาะเอสปาด้าแจกยัง เอสปาด้ายังไม่แจกนะเอาเอสปาด้าอีกตัวหนึ่งแล้วก็เอาเป็น ใครดีฮะตัวที่เราได้ใช้ปาร์ตคาวนี่พี่ปาร์ตคาวก็ได้เนาะนะครับ นี่ผมจะจัดแบบนี้นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับอยากได้โค้เหมือนกันโค้ก็ดีนะครับ อยากได้โค้เหมือนกันเอาไอรีนออกไหมใส่โค้เข้าไปนะอ่ะแบบนี้เลยนะครับ ก็ได้มาแล้วนะเดซี่นะครับเดซี่40นะครับถ้าเทียบกับของเดิมในส่วนของแบ็คโรดนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วบอกว่าตีแรงขึ้นเยอะ ปรับของใหม่นะครับเวลาฟาร์มไวกว่าเดิมฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากฟาร์มไวนะมีเดซี่นะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง BLUECHANEL ของเราด้วยที่อยากจะฟาร์มเกม Seven Knights Re:BIRTH หรือเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายสะดวกยิ่งขึ้น UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ มือถือ1เครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UG Phone ช่วยตรงนี้ได้มากๆนะครับราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น1เท่าแต่สเปคจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลยนะครับตัว MVP จะแพงกว่านิดหน่อยใช้งานได้ดีกว่าสบายกว่าใครที่อยากจะดาวน์โหลด UG Phone สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เอาละครับผมนะก็เพชรใกล้หมดแล้วนะส่วนใครที่อยากเติมแพ็คราคาถูกก็แนะนำนะครับ Power Pay นะ Power Full Payment นะครับเนี่ยบริการเติมเกมนะฮะ Seven Knights นะครับแล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเนาะนะครับแพ็คแคปรูปแพ็คไปถามเลยก็ได้นะหรือว่าจะเลือกจากช็อปก็ได้นะครับอย่าลืมบอกว่ามาจาก BLUECHANEL นะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเดซี่กันนี่คือเดซี่ของใหม่นะที่ผมเพิ่งได้มานะ
ผีเสื้ออัคคียิ่งงดงามในยามค่ำคืน
40แล้วก็แบ็คโรสนะครับที่ใช้อยู่ปกติจะเป็นตัวนี้ครับผมนี่นะฮะเป็นไงสวยไหม
ฝังในหัวใจเธอ
skill up เต็มแล้วด้วยนะครับ ถามว่ามันต่างกันยังไงแล้วเดซี่นะจริงๆเนี่ย
ผีเสื้ออัคคียิ่งงดงามในยามค่ำคืน
ผมเพลินไปหน่อย <laughs> ผมเจาะเกลี้ยงเลยทุกคน แบ็คโรสมันไม่ต้องเจาะหมดนะอันนี้จริงๆอาจจะไม่ต้องหมดก็ได้แต่ผมเพลินไปหน่อยนะเดี๋ยวไปดูการทำของกันนะครับใส่เป็นอัตราครินะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ความเสี่ยงคริเนาะแล้วก็เป็นอันนี้ใส่ให้ถึกนะลดความเสี่ยงที่ได้รับแล้วก็พลังโจมตีนะครับ ง่ายๆเลยทำคีหนึ่งช่องนะความเสี่ยงคีหนึ่งช่องนะครับทำยังไงก็ได้ถึกอาจจะเป็น defense ก็ได้หรือลดความเสียหายก็ได้หรือบล็อกก็ได้นะครับใส่ได้เลย แล้วก็อันอีกอันหนึ่งเป็นพลังโจมตีแค่นี้เองนะแหวนผมใส่เป็นคริเพิ่มเข้าไปนะไม่รู้จะใส่แหวนอะไรแหวนมัน4ดาวนะก็เลยใส่แบบนี้ แล้วผมก็เลยไปปรับในส่วนของเอปาด้านะครับเอปาด้าทำคี60พอนะทุกคนนะครับ แล้วก็มีจุดอ่อนเนี่ย stat ผมประมาณนี้นะ เอสปาด้าผมใส่เป็น cri นะครับเนี่ยของก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเห็นไหมว่ามีบล็อกมีอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีในเรื่องของพลังโจมตีแต่ไม่ลงนะไปลงอย่างอื่นนะเนี่ยไปลงผลเข้าเป้าผลเข้าเป้าไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพลังโจมตีนะเปลี่ยนของจาก HP มาเป็นพลังโจมตีเพราะว่าของเดิมอ่ะเรายิงกัน3 turn นะครับก็คือเอสปาด้าต้องวน skill ยิงปืนบนอ่ะ3ครั้งเนาะถึงจะตายนะครับรอบนี้ยิง2ครั้งนะครับแล้วมันมี tactic ด้วยนะถ้าเกิดว่าใครที่ของตรงนี้ออฟลองแน่นๆนะเพื่อนๆนะ คุณสามารถยิงครั้งเดียวตายได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมว่าคุณต้องไปทำลีน่า C2
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
เพราะลีน่า C2 ครับเวลาเรา buff เนี่ยนะ มันจะเพิ่มนะครับ ในส่วนของ ความเสียหายขึ้นนะฮะอันนี้จะเป็นข้ามขีดจำกัด6เนาะ มันจะมีข้าม2อยู่ นี่ผมพาไปดูนะดูจากตรงนี้ดีกว่า ข้ามขีดจำกัดนะครับนี่ดูง่ายๆเลย นี่เอาเพิ่มขึ้นอีก6ทุกคนนะจะได้อันนี้ขึ้นมานะครับนี่ผล เพิ่มความเสียหายคริตลอดนะครับเนี่ย 34% นะมันก็เลยแรงขึ้นนะความเสียหายคริเนาะนะครับถ้าเกิดว่าข้ามผลขั้น2ไปนะครับถ้าไม่เพิ่ม ไม่อัพเพิ่มเนี่ยก็มันจะไม่แรงนะทุกคนนะฉะนั้นเนี่ยควรอัพนะครับอัพให้ได้ C2 ไปอย่างน้อยสำหรับลีน่าถ้าเกิดใครที่อยากได้แบบแรงๆเนาะ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
นะครับ stat เอสปาด้านะครับถ้าตี2 wave เนี่ย
ขอให้ไปสู่สุคติ
เลือด 6,300 def 900เนี่ยอันนี้ยืนไหวนะครับผม นะป่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผมเล่นยังไงเล่นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับแต่ว่ามีการปรับมา2ตัว อ๋อแล้วรอบนี้นะผมใช้บิกกิเข้ามาด้วยนะครับมา เสริม damage เนาะ ชั้น10นะครับแต่ลองชั้น11ไม่ไหว อ่ะก็จะมีบิกกิเสริมเข้ามาอีกนะครับ อันนี้บิกกิผมใช้ประมาณนี้เนาะเนี่ยเหมือนเดิมนะครับพลังป้องกันมันเน้นยืนนะมันเน้นยืนให้รอดนะครับเพราะว่ามันมีหน้าที่ buff แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับผมใส่เป็นโน้ตเนี่ยจะเพิ่มเวท15เนาะนะครับผมแล้วก็มีลีน่านะครับ ลีน่าใส่ของเหมือนเดิมเลย เดซี่ครับผมนะเจาะเพลินไปหน่อยฮะใครเจาะ ใครไม่เจาะ ถ้ายืนไม่ไหวเจาะเสื้อนะแต่ถ้าเกิด damage ไม่พอก็เจาะอาวุธนะครับหรือถ้าไหวก็เจาะหมดเลยก็ได้ <laughs> นะครับในเรื่องของการต่อสู้นะฮะอันนี้ผมตั้งลำดับ skill นะครับก็คือ1เราจะตั้งเดซี่ปาพัดก่อนนะครับ เพื่อเคลียร์ลูกน้องนะอันนี้มันเรียกพัดปะไม่ใช่เรียกผีเสื้อเนาะนะฮะปา skill บนก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะ buff จุดอ่อนนะครับแล้วก็ยิงล่างยิงบนนะครับจากนั้นเราก็จะมา heal นะครับแล้วก็จะ buff damage เพื่อ damage ครั้งต่อไปให้มันแรงขึ้นส่วนนะครับ7กับ8เนี่ยผม7 8 9เนี่ยผมตั้งไว้เผื่อว่า มันไม่ตายถ้าเกิดว่าใครที่ damage ไม่พอนะครับก็ตั้งไปเลย7 8 9วนอยู่ประมาณนี้นะครับ damage มันเรียกว่าเผื่อขาดเนาะเผื่อในส่วนของเอปาด้าใครยังแรงไม่พอเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอปาด้าผมยิงเป็นไงบ้างนะ แบบที่ยังไม่มีในส่วนของ ลีน่า C2 นะครับนี่ ถ้าลีน่า C2 จะเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับยิง wave เดียวอ่ะ ก็คือว่าคุณจะ buff บิกิตเสร็จคุณ buff บนลีน่านะครับแล้วก็ยิงไปเลยนะก็จะค่อนข้างคนละแบบกันนะครับแต่ว่าเอปาด้าต้องยืนรอนานนิดนึงนะถือปืนแบบง้างปืนนานนิดนึงมันจะได้ส่องเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของทีมเวทนะครับที่เวลาไปตีบอสวัวนะมันจะแตกต่างจากพวก sniper นะครับ เห็นไหมเลือดเราน้อยนะครับถ้าเกิดว่าเรายืน3 turn เนี่ยเอปาด้าเลือดไม่พอนะ stat นี้นะครับ
ในนามของเทพเจ้า
นี่ครับผม ยิงเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวดู skill บนนะ ดอกนี้อาจจะยังไม่แรงมากนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ buff ยังไม่เต็มหัวด้วยนะ buff ยังไม่เต็มที่เอ้ยยังเข้าไป500,000โอ้โหเป็นไง แรงไหม570,000นะครับก็ ถ้ามี buff ลีน่าที่เป็น C2 นะครับคิดว่า น่าจะแรงกว่านี้อีกเนี่ยอาจจะดอกเดียวถึงหมอนได้เลยแล้วก็ เอาให้ดีนะไปใส่ความเสียหาย cri นะจุดอ่อนก็เพิ่มเข้าไปอีกนะครับที่ออฟลองเนาะอาจจะต้องเปลี่ยนของให้แน่นกว่านี้อีกนิดนึงนะครับมันก็ยิงดอกเดียวตาย แต่ต้องฟาร์มของหนักนิดนึงนะหรือนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณไปใส่เซตตีบอสนะครับ คุณไปใส่เซตตีบอสในส่วนของดันเนี่ย ดัน <laughs> อะไรดันปลาไหลฮะอันนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะทำความเสียหายกับบอสโดยตรงมันก็จะยิงแรงเหมือนกันนะครับจะยิงแรงกว่าเซต cri อันนี้ เหมือนที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นคลิปเซอินนะครับ
จงกลับไปในที่ของแกซะ
นี่ชี้ครับโอ้โหเป็นไงทุกคนแต่แค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะครับในการเปลี่ยนเนาะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยผมไล่มาตั้งแต่7 8 9 10อะครับ
กำจัดปีศาจ
แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรใหม่เลยนะตั้งแต่ที่ลงคลิปไปครั้งล่าสุดตอนนู้นนะมันก็น่าจะเป็นแบบ หลังจาก7วันไปแล้วนะอันนี้ก็คือแบบทำมาใหม่เลยครับเนี่ย ยิง2รอบนะครับ แรงขึ้นเร็วขึ้นนะมันอาจจะเร็วขึ้นแบบ ไม่ได้เร็วแบบยิงดอกเดียวตายแต่ว่าคุณคิดดูดิของเดิมอะที่ผมทำไว้ทำทีม save อะ มันยิง3รอบอะนะครับพอเราเล่นไปเห็นไหมมันมีตัวแบบที่แบบ เหมาะการแล้วมันเล่นนะ support เพื่อนนะครับ damage ล้นๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าวิธีการที่แก้ของทำของมามันเอามาฟาร์มเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มเนาะ แล้วมันก็แบบดีขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆปรับไป นะเวลามันจะแบบช่วยเราเองนะครับ เดี๋ยวทีมนี้ต่อไปก็อาจจะยิงนู่นไปถึงชั้น12สบายๆอะไรอย่างงี้นะก็อาจจะต้องแต่แน่ๆแหละถ้าเกิดว่าเกินชั้นนี้ต้องมีปรับของเพราะว่าณตอนนี้ผมไปลองชั้น11นะครับเดซี่
ในนามของเทพเจ้า
ต่อให้มี buff บิกิตนะครับบิกิต buff ก่อนหรือลีน่า buff ก่อน ก็ไม่สามารถนะครับที่จะเคลียร์ลูกน้องตายได้นะฉะนั้นผมต้องไปทำเดซี่ให้มัน
พิพากษา
เร็วแรงกว่านี้นะเอาแรงอย่างเดียวไม่เอาเร็วนะฮะ ผมเห็นคนอื่นเขาตีกันเป็นล้านเลยนะ buff บิกิตเสร็จใส่เซตตีบอสนะเพื่อน
รักษา
สำหรับเอปาด้าเนาะแต่เอปาด้าเขา C2 นี่ไงเอปาด้าผมยัง C1 นะ C1 เพราะว่า ผมเติมแพ็ค ที่มันเป็น35บาททุกวันนะครับวันที่7อ่ะมันจะได้นี่วันที่7มันจะได้การ์ดทองลุ้นตำนาน1ใบทุกคนนะว่าจะออกใครเนาะนะครับประมาณเก๊ะ ผมก็เลยได้นะครับในส่วนของ เอปาด้ามาก็ถือว่าคุ้มนะ35บาททุกวันนะครับ
เปลวไฟเอ๋ย
นี่นะวนอีกรอบหนึ่งนะก็ใกล้ตายแล้วนะสำหรับวัวนะ ก็เรียกว่าชิวๆนะครับ
จงกลับไป
ไประหว่างรอ
ในที่ของแกซะ
นี่เห็นไหมโอ้โห ระหว่างรอนะผมไปเปิดของให้ดูอีกรอบแล้วกันเนาะนะครับเผื่อว่า ใครยังงงเซตของนะครับบิกิตถ้าคุณไม่ได้ไปตีกิวนะฮะ ถ้าตีประสาทเนี่ยต้องทำเป็นเซต cri นะครับ damage คือตรงนี้ใส่เป็น cri แล้วก็ความใส่ cri หรือว่า cri cri นะอันนี้ก็เป็น attack เปอร์เซ็นต์2อันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเล่นด่านนะครับใส่แบบนี้ได้เลยนะครับเอาไว้ยืน เนาะส่วนนะครับ ตัวต่อมาอย่างเดซี่นะเดซี่เนี่ยก็ใส่เป็นความเสียหาย cri กับ cri เนาะนะครับพยายามทำ cri สูงๆนะอันนี้ cri น้อยไปด้วยนะครับ อาจจะไปหาออฟรองจากเม็ดอื่นนะถ้าเกิดว่า cri สูงกว่านี้นะครับอาจจะสาดตายหมดนะน้องเดซี่โอ้น่ารักมากนะน้องจิ้งจอกนะ แล้วก็ เอสปาด้าของเรานะครับ ปาด้าของเราเนี่ยประมาณนี้เลย
ขอให้ไปสู่สุคติ
ถ้าให้ดีนะครับใส่เป็นเซตนี้เพื่อนๆปาด้าเท้าไอแรงเป็นผู้ล้างแค้นครับแล้วก็ความเสียหาย cri เนี่ยนี่ผมมีไหม นี่ผมมีอยู่อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะอันนี้พอได้อยู่แต่ไม่สวยมากนะครับ แล้วก็เสื้อน่าจะหมดแล้วมั้งเสื้อน่าจะต้องเป็นอันนี้ฮะแล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์มันใส่ซีอินอยู่นะครับของก็เลยหมดก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะหรือว่าอันเนี้ยอาจจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้อันนี้ผมใส่จุดอ่อนเพิ่มนะครับนิดเดียว <laughs> มันเป็นแหวน4ดาวนะครับ ส่วนคารอนถ้าไม่ได้เอาไปทำคอนเทนต์อะไรอื่นๆก็แบบนี้ก็อยู่แล้วเนี่ยนะครับ
เจตจำนงของธรรมชาติจงอยู่กับข้า
ใส่เป็นลดความเสียหายกับ HP ดิบด้วยนะ <laughs> จริงๆใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะครับเนาะก็ยืนแบบฟาร์มไหวชิวๆนะตัวมันค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือทำ C สูงๆเห็นไหมนี่ผมทำถึง C7 แล้วนะครับเนี่ย ตรงนี้ถ้าซ้ำๆลงไปได้เลยนะยกเว้นแบ็คโรดเนี่ยผมว่าผมจะไม่ลงเลยนะ แต่ถามว่าย่อยไหมไม่ครับผมอุตส่าห์ปั้นมา น้องอุตส่าห์แบกผมมาเพื่อนๆดูดิ น้องแบกมาขนาดเนี้ย นะฮะ จะไปย่อยน้องลงได้อย่างไรนะแบบ พาจากวันแรกนะชั้น7 8 9 10มานะครับนี่ ไปดูเนาะในเรื่องของการฟาร์มนะนี่ได้2รอบแล้วนะครับในของมา2ชิ้นนะ
จงกลับไป
ก็ไม่สวยอันนี้พอใช้ได้อยู่อันนี้พอใช้ได้อยู่แต่ไม่ถึงกับสวยเนาะนะครับ
ในที่ของแกซะ
คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะเพื่อนนะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะครับก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ของเราด้วยเนาะนะครับใครที่ยังไม่ได้ฟาร์มนะครับอย่าลืมมาฟาร์มด้วยเพราะว่า ถ้าฟาร์มเนี่ยมันจะได้เพิ่มฟรี3ครั้งนะครับในส่วนของแต่ละวันนะก็คือ1แถม1 3รอบเนี่ยพูดง่ายๆนะครับตามภาษาชาวบ้าน <laughs> ภาษาชาวบ้านซะด้วยนะ นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนไปแล้วนะครับผมเพื่อนๆอยากดูคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ